สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BenjaDavid คู่รักนักกินนักเที่ยว by Spice Speed วันนี้นะคะเราทุกคนอยู่บนเรือกันแล้วนะคะ เรือยอชต์ส่วนตัวของครอบครัวเรานะคะ วันนี้ตอนแรกอะคือแดดไม่มีเลยตอนช่วงเช้านะคะ ทีนี้เราก็เลยวางแผนกันว่าเราจะไปเล่นโกคาร์ทกัน แต่ทีเนี้ยอยู่ๆพ่อมาเช็คเรือแล้วทีเนี้ยก็เช็คทะเลเช็คอากาศเช็คลม สุดท้ายแล้วก็คือ อากาศดีมากเราก็เลยปุบปับ <laughs> โดยที่ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย แล้วก็เตรียมตัวเอาเรือออกกันนะคะ ตอนนี้เราแค่รอสมาชิกคนสำคัญก็คือเรารอคาซูกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะออกเรือกันหลังจากนี้ โอเค เดี๋ยวมาตามกันไปเลยนะคะ ว่าวันนี้เราจะเป็นยังไงบ้างทริปวันนี้เราจะโชคดีเจอปลาโลมาหรือเปล่านะคะ ทุกคนมาตามมากันเลยสมาชิกร่วมทริปของเรานะคะ คนที่ขาดไม่ได้เลยก็คือคุณสามีสุดน่ารักของเบนนั่นเอง <laughs> เอมม่านั่นเองค่ะ ทุกคนรู้จักกันดีแล้วก็ตานากาอนาตเดวิด <laughs> ป๊าป๊านะคะ
Tanaka, Tanaka, no.
คุณพ่อของเดวิดแล้วก็มาม่า <laughs> เดี๋ยวเรารอคาซุสกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะออกเรือกันเลยค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็ลงครีมกันเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน What's that smoke?
¿Sí?
Los moteros, los feos, los no sé quién, los
Tíos, querían hacer algo.
Mira, ¿qué pasa ahora? ¿Ah? ¿Ya habéis terminado? ¡Ay, qué flojera, eh! Bueno,
Esos que iban a
ten cuidado.
Qué horror lo que va soltando.
Jesús.
¿Qué? ¿Estamos en directo o no? Vamos allá, ¿eh? Vamos allá. Ay, me había, no se me olvidado, yo tengo una palabra que me olvidado. Digo, cuando lo haga esto voy a marcar.
Luego me dices que el poquito es normal. Estamos diciendo todo el
Ah, espera, espera. Toma.
¿Mm? ¿A la mano o qué?
Sí, no, es Estrella.
Un poco sí, ya los anzuelos, pero
Estrella. No, es Heineken.
Si tenemos que.
Sí, ahora
No, esa es una Heineken sin.
Oigan.
Ah, este sí.
Hay Mahou, hay Mahou.
Hay Mahou, pero vamos, que tampoco había mucha cerveza para traer, ¿sabes?
Uy.
Pues esas son las que hemos traído.
Hay seis más en el trasero.
เราตกปลาได้แล้วนะคะ ทุกคนนี่คือปลาที่เราตกได้
Pla, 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 pla.
อาสูดปลา
¡Ay, mira! ¡Ay!
Jesús Pla.
Es que Jesús Pla.
Pla es el
ปลา Pesca.
pescado.
Plas. David, pla.
<laughs> ปลาสิ <laughs>
Pla. Y un piojo.
Qué pío.
Un piojo, pero no de... Mira.
<laughs>
Bueno, y Benja, ¿con esto qué vas a cocinar?
Con sopa.
Ve un piojo. Esto es un parásito.
Ah, sí.
Un parásito de pescado.
Exacto. Sí, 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 aquí.
¿Eh? Un parásito.
O sea, que
Se le pesca, se le pegan ahí la cola y
Se va chupando ahí.
van chupando ahí todo lo que puedan trincar a las criaturas. Bueno, vamos a
Estoy seguro de si tengo un pez o no.
échalo tú. Sí, ¿qué hacemos se come? Ole.
ในขณะที่ทุกคนกำลังวุ่นวายกับการตกปลาอยู่ท้ายเรือนะคะ มาม่าก็อาบแดดอยู่ตรงนั้น <laughs> เป็นจุดประจำของมาม่านะคะ ส่วนเบนเหรอ อยู่ไกลๆดีกว่า เพราะว่าปลามันชอบดีดใส่ แล้วมันก็จะมีเลือดออกมาด้วย วันนี้เดวิดไม่ได้เป็นกัปตันนะคะ วันนี้ป๊าป๊าเป็นกัปตัน เพราะว่าปกติป๊าป๊าจะเป็นกัปตันมือหนึ่ง เดวิดเป็นกัปตันมือสอง แล้วก็มาม่าเป็นกัปตันมือสามค่ะทุกคน เราอยู่ไม่ไกลจากฝั่งมากนะคะ นี่ ออกมาประมาณแค่10 นาทีเท่านั้นเอง วันนี้มาตกปลาเพื่อที่จะเบนจะเอาไปทำขนมจีน <laughs> เบนสั่งพี่เขาไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เบนสั่งกระชายไป2แพ็คแล้วก็น้ำปลาร้าไป1ขวด เพราะฉะนั้นเบนก็เลยจะทำน้ำยาขนมจีนกินกัน โอเค เดี๋ยวเราจะอยู่ตรงนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ตกปลาไปนิดๆหน่อยๆ น่าจะไม่เยอะเพราะว่าเอาแค่พอกินนะคะทุกคน แต่ว่าถ้าได้เยอะหน่อยเดี๋ยวเบนจะไปแบ่งพี่เขากินนะคะ แล้วก็เราจะรอดูพระอาทิตย์ตกกันนะคะ จากตรงนี้เลยมุมหน้าเรือนะคะ น่าจะอีกสักประมาณตอนนี้เวลากี่โมงแล้ว อ๋อ ตอนนี้ทุ่มครึ่ง อย่างที่รู้กันว่าซัมเมอร์นะคะ ของที่นี่ก็คือเดี๋ยวพระอาทิตย์จะตกประมาณ สามทุ่มครึ่งนะคะ สามทุ่มครึ่ง สามทุ่มสี่สิบ อะไรประมาณนี้ แต่ว่าถ้าจะให้แบบมืดเลยนี่ก็น่าจะประมาณสี่ทุ่มหรือสี่ทุ่มครึ่งได้ค่ะทุกคน โอเค ตอนนี้ก็เรามาฆ่าเวลาฟังเพลงจิบเบาๆ แล้วก็ตกปลาไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าพระอาทิตย์จะตกเดี๋ยวเบนกลับมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้ทุกคนกำลัง เล่นน้ำกัน
Yo estoy esperando a que se tire Emma primero.
นะคะ พระอาทิตย์ยังไม่ตกเลยเนี่ย
Porque quiero ver cómo su reacción desde el barco.
Vamos allá,
¡Pero salta de cabeza, tío! ¡Salta! ¡Joder, mira, sí que parece la nieve! <laughs> ¡Es un espectáculo! Parece que se le ha subido un pulpo.
La niña del ponte la de cabeza.
No,
¡Mucho!
<laughs>
Bueno, va.
Anda, esto sube lo que va a coger mucho.
Españoles, franceses, italianos.
Es un directo, Benja.
No.
Es uno directo, pues ahí coges ya tú una pila de seguidores. Vamos, con lo que han hecho estos dos. Ahí va, venga, vamos allá.
Creo que nunca
Vamos allá, ahí va,
tan fría en este mar.
Toma ya ahí.
¡Bien! ¡Bravo!
Ya perdió
No te preocupes, Emma, como dices tú, enseguida se pasa el dolor.
Claro. Anda ya.
La otra que ha abierto la boca.
Mira, amigo. Así. Y cuando sale, te sale el pelo fetén. Tápate la nariz, tápate la nariz.
Se flota aquí, mira.
No, picha. Mira, amigo.
¡Haz la gamba, haz la gamba!
¡Haz la gamba, haz la gamba! ¡Haz el atún, haz el atún!
¡Vamos, Curele! ¡Vamos, vamos, vamos, Curele!
Oh, oh.
Yo es que no floto tan bien como David.
Yo es que floto aquí, vamos, a mí me sobra todo. Yo, <laughs> vamos, en el mar de verdad.
No, no.
With the sun. <laughs> ¡Ay, qué bonito! Shurururu. Shurururu. Ya lo estoy sacando.
¡Frío! ¡Frío, mamá!
Sí, claro. Ahora tiene frío.
ทุกคนคะหลังจากที่เราเล่นน้ำแล้วก็ตกปลาเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เราก็กำลังกลับเข้าฝั่งกันนะคะ เพราะว่าพระอาทิตย์กำลังเริ่มตกแล้วนี่เลย อาจจะมองไม่ชัดนะคะ เพราะว่ามีภูเขาบังอยู่ ไม่รู้ได้ยินกันชัดหรือเปล่านะ <laughs> เพราะว่าเป็นนั่งอยู่ด้านหน้าเรือค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็กลับกันถึงที่ท่าเรือกันแล้วนะคะ ด้านหลังของเบนก็คือท่าเรือมารีนา Puerto Marina นะคะทุกคน วันนี้เราก็ต้องจบคลิปลงตรงนี้นะคะ เพราะว่าเบนกินเบียร์ไปแค่หนึ่งกระป๋องแล้วเบนก็เมาเรือแล้ว <laughs> ทุกคนก็เลยต้องกลับเข้าฝั่งนะคะ โอเค เอาเป็นว่า ก็อย่าลืมติดตามคลิปอื่นๆของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้เบนก็ขอลาไปก่อน